สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันทำงานของลีค่ะทุกคนตื่นเช้า ตื่นเช้ามากวันนี้ตีห้าค่ะลีนอนไม่หลับเมื่อคืนเมื่อคืนตื่นมาเข้าห้องน้ำตีสองค่ะทุกคนแล้วก็แบบเหมือนเป็นโรคจิตเลยนะตีสองเข้าไปนอนปุ๊บเนี่ยโอ้โหดีลีเป็นคนที่หลับยากค่ะทุกคน ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหนึ่งหนึ่งชั่วโมงบางครั้งก็ชั่วโมงกว่านะนอนแบบดิ้นไปดิ้นมาแบบไม่หลับอะค่ะทุกคนถ้าได้ตื่นกลางดึกแล้วเนี่ยแบบเป็นอะไรที่หลับยากถ้าถ้าถ้าลีจะเข้าไปหลับต่อนะโอ้โหแล้วแฟนลีนะทุกคนนอนกลนแบบเออดังไปทั่วหมู่บ้านเลยอะ <laughs> บางครั้งอะทุกคนลีต้องแบบเออลุกขึ้นมานอนที่โซฟาค่ะทุกคนลีเอ่อทนเสียงกรนไม่ไหวนะก็ก็เลย <laughs> ก็เมื่อคืนนี้นะคะทุกคนเอ่อยิ่งลีต้องเข้างานกะเช้านะทุกคนมันเป็นความรู้สึกเหมือนจิตตกเหมือนเป็นคนแบบเออเนาะ มันยังไงล่ะมัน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 มีความรู้สึกว่าโอ๊ยพรุ่งนี้เช้าเราจะต้องตื่นแต่เช้าเราต้องตื่นแต่เช้ามันยิ่งทำให้เรากังวลแล้วก็ยิ่งทำให้เรานอนไม่หลับกับทุกคนตีสองกว่าลีมาเข้าห้องน้ำนะลีมาเข้าห้องน้ำมาทุกคนแล้วก็ อ่าเข้าไปนอนที่ที่ห้องนอนได้แป๊บหนึ่งพอเสียงแฟนกลนะทุกคนลีนอนไม่หลับลีก็เลยย้ายมานอนที่โซฟา ย้ายมานอนที่โซฟาก็ดิ้นไปดิ้นมาก็ไม่หลับอีกนะทุกคนมาหลับอีกทีตอนเกือบตีห้านะทุกคนเกือบตีห้าแล้วนาฬิกาปลุกหกโมงเช้าค่ะทุกคนครึ่งชั่วโมงมั้งครึ่งชั่วโมงอ่ะทุกคนลีลีได้นอนต่ออีกครึ่งชั่วโมงแล้วหกโมงเนี่ยลีต้องตื่นนะก็กิจวัตรประจำวันนะทุกคนตื่นมาปุ๊บเนี่ย ก็เข้าห้องน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะไปทำงานค่ะวันนี้วันนี้เข้ากะเช้าอย่างที่บอกก็คือแต่งตัวเสร็จนะแล้วก็ไปทำงานเลยก็จะนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวลีจะชมพาไปชมบรรยากาศนะสองข้างทางช่วงนี้ฤดูใบเอ่อฤดูร้อนค่ะทุกคนอากาศดีมากวันนี้ก็จะพาชมวิวไปแล้วก็เดี๋ยวมานั่งคุยกันในรถแล้วกันเนาะวันนี้ลีคงต้องไปทำงานเช้าพอตื่นแต่เช้าก็ก็เดี๋ยวไปนั่งคุยกันที่รถค่ะทุกคน ลีมาถึงที่ทำงานแล้วค่ะทุกคนจอดรถในที่ทำงาน ก็วันนี้ลีมาถึงเร็วเข้าเช้าค่ะ ดูบรรยากาศที่ทำงาน มาถึงเร็วค่ะทุกคนลีก็เลยมานั่งคุยกับเพื่อนๆก่อนเดี๋ยววันนี้นะลีจะมาคุยเรื่อง สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้อย่างที่บอกลีมาทำงานเร็วค่ะ ก็เดี๋ยวมาคุยกับเพื่อนๆนะคะเมื่อวานเนี้ย ลีคุยกับเพื่อนที่เมืองไทยนะคะคุยกันทาง Facebook ไลน์ เนี่ยค่ะ ก็บางครั้งเพื่อนคนนี้ค่ะเป็นเพื่อนสมัยเรียนมัธยมไม่ใช่มัธยมเรียนราชภัฏค่ะ เรียนราชภัฏด้วยกันก็ติดต่อกันบ้างคือเป็นเพื่อนในกลุ่มนะคะติดต่อกันบ้างเป็น ระยะระยะ คือก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกัน คือมากมายเนาะนานๆทีจะได้คุยโทรศัพท์กันพอดี เพื่อนคนนี้ทุกคนเขามีญาติญาติห่างๆอะค่ะเป็น ญาติห่างๆกันเขาโทรมาบอกว่าเพิ่งแต่งงานกับทุกคนแต่งงานกับชาวสวีเดนสวีเดนก็คือเพื่อนบ้านลีนี่เอง แล้วเขาก็คุยนะคะเพื่อนคนนี้เออลีก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเขาเนาะก็คุยกันเออ เราก็รุ่นราวคราวเดียวกันอะ เขาก็คุยนะโอ้ยหลานเขาเรียกหลานนะคะคือเป็นญาติห่างๆเขาเรียกว่าหลานค่ะเพิ่งแต่งงานชาวสวีเดนเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยรอวีซ่าเนี่ยจะไปโอ้โหคือเขาก็คุยนะทุกคนแฟนเขารวยมากเลยเออรวยมากเลยแล้วก็เพิ่งแต่งงานกันได้เดือนกว่าตอนนี้น้องเขารอวีซ่าอยู่ก็รอที่จะไปอยู่สวีเดนเขาอ่าช่วงที่รอวีคือเขาคบกันมานานแล้วเพื่อนคนนี้ก็บอกลีนะว่าน้องหลานคนนี้ก็คบกับชาวสวีเดนคนนี้มาเป็นปีแล้วก็คือไปไปมามาส่งเงินมาให้ใช้ทุกเดือนเดือนละเป็นแสนค่ะทุกคนลีก็อืมลีก็ฟังนะเออจะมาเล่าให้เราฟังทำไมโอ้โหเดือนเป็นแสนเลยเนี่ยน้องเขาอยู่บ้านไม่ต้องทำงานเลยตอนนี้คือน้องรอวีซ่าจะมาอยู่ที่สวีเดน อ่า เพื่อนคนนี้เขาก็เล่าให้ฟังต่อนะทุกคนว่าเออเนี่ยแฟนของน้องเขาเนี่ยบอกว่าเออเธอจะไปอยู่แบบไม่ต้องทำอะไรเลยมีออกรถไว้ให้แล้วมีบ้านให้อยู่คือมาแบบเป็นคุณนายเป็นมาดามได้เลยอะไรอย่างนี้นะเออเพื่อนคนนี้เขาบอกลีนะเพื่อนคนนี้เขาก็ก็ฟังมาจากญาติญาติอีกทีหนึ่งเนาะลีก็เออดีนะลีก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะลีก็บอกเออก็ดีนะก็สบายไปเลยไม่ต้องทำงานเป็นคุณนายมีมาอยู่ก็มีรถ กลับไปอยู่เมืองไทยก็มีเงินเดือนใช้เดือนเป็นแสนโดยที่ไม่ต้องทำงานเออลีก็เออโชคดีนะอะไรเงี้ย พอลีฟังอ่ะลีก็เออนะ คือ มันเป็นประเพณีธรรมเนียมหรือเปล่าเวลาเพื่อนบ้านหรือญาติพี่น้องแต่งงานกับฝรั่งเนี่ยก็จะมา มาคุยโวโอ้อวด แต่ว่ากับเพื่อนคนนี้ลีว่านิสัยดีอะค่ะ คือเราเป็นกลุ่มเดียวกันสมัยเรียนเนอะเราก็ไม่รู้เขาเปลี่ยนแปลงไปยังไง คือเขาอาจจะมาเล่าจากที่เขาเขาได้ยินมาเหมือนกัน คือเขาก็ไม่คงไม่อยากมาคุยให้เราฟัง แต่ว่าคือเล่ากันสัพเพเหระก็เลย ก็เลย วนมาเรื่องนี้นะ มันก็เลยเออทำให้ลีเออ ก็ดีโชคดีไป แต่ว่าการที่เรา ยังไม่ได้เห็นกับตัว ไม่ได้มาสัมผัสกับตัวเนี่ย ฟังอย่างเดียวเนี่ย มันก็ฟังหูเชื่อฟังฟังฟังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฟังหูไว้หูนะ ก็มาอยู่เองนะคะ ถึงจะรู้คือผู้หญิงไทยโดนแบบนี้หลายคนว่าโอ้โหมาอยู่เนี่ย เธอไม่ต้องทำอะไรนะ อย่างงู้นอย่างนี้นะ ก็นะเป็น ลีมาเล่าให้ฟังนะคะ ทุกคนแต่สำหรับตัวลีเองเนี่ยจะจะทำงานหรือเป็นคุณนายเนี่ยไม่มีปัญหา เพราะว่า ความคิดของตัวเองอยากมาทำงานค่ะ อยากมาทำงาน อยากมีสังคมค่ะ ก็นะก็โชคดีนะคะ ถือว่าโชคดีไปถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริง ๆนะคะ แต่คือไม่ต้องมาเล่าค่ะทุกคนบางครั้งเนี่ยเรากลับบ้านเหมือนกันเป็นไหมเพื่อนๆน่าเบื่อนะเวลาเพื่อนบ้านบอกมาว่าโอ้ลูกบ้านนู้นบ้านนี้นะเออเขาสบายเลยอย่างงู้นอย่างนี้นะเออลีไม่สนใจนะไม่ต้องมาเล่า คือเราใช้ชีวิตอย่างนี้เราชอบชีวิตอย่างนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนนะคะ เพื่อนนะคะ ถ้าดูคลิปนี้นะ เขาเขาไม่เขาไม่ดู YouTube เขาไม่เขาไม่ได้ดู YouTube นะดูตอนแรกเขาก็ติดตามลีแล้วคราวนี้ก็หายหายไปเนาะหวังว่าเขาเขาเขาคง ดูคลิปนี้เขาคงลีไม่ได้ว่าอะไรนะตัวเองลีไม่ได้ว่าอะไรนะแค่มาอยากทำคลิปค่ะอยากทำคลิปอวดก็คือหลายคนกับผู้หญิงไทยที่โดนฝรั่งหลอกนะว่าเออมาอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ว่าบางคนก็ก็โชคดีดีจริงๆนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคนลีมาเล่าก่อน ก่อนเข้าที่ทำงานวันนี้มาเร็วค่ะ มาเร็วก่อนก่อนทำงานเจ็ดโมงเช้าลีมาถึงเจ็ดโมงค่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวลีจะเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ทำงานกับวันนี้ ก็นานแล้วไม่ได้ถ่ายที่ทำงานให้เพื่อนๆได้รับชมนะโอ้ถือกล้องค่ะปวดมืออ่าที่กล้องอ่าขาตั้งกล้องลีมันหักค่ะทุกคนเลยก็ก็ต้องใช้มือถือเอาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันลีคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วก็เพื่อนใหม่ที่เข้ามากดติดตามนะคะ เพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่ก็แล้วแต่ก็ตามกันไปเรื่อยๆค่ะทุกคน คลิปนี้มาเร็วไปเร็วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน